คือมันตอบโจทย์ของพลอยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ หลับยากตื่นง่าย ก็คือเข้าสู่วัยทองนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็แล้วก็แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยทรมานกับอาการนี้มากๆ มันทำให้อาการต่างๆที่ที่ที่ได้บอกไปก็คือ มันเสื่องซึมมันเหมือนจะซึมเศร้ายังไงก็บอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็คิดช้าทำอะไรช้าปกติก็ช้าอยู่แล้วช้าหนักเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็นะคะ กลายเป็นแบบ โอ้มันเหมือนกับว่าหน้าที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ชัดเจนก็คือผิวหน้าใบหน้าของเราอะค่ะ มันมีความเหี่ยว <laughs> เหี่ยวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ บางทีเนี่ยโปรเซสหรือว่าแอปเปิลจริงก็เอาไว้อยู่ ถ้าเรานอนไม่พอจริงๆแล้วก็ตาอะไรพวกนี้มันไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อารมณ์บางทีมีอารมณ์ไม่ไม่ค่อยดีนะคะ อารมณ์เหวี่ยงไปด้วยเลยนะคะแต่พอมาเจอตัวนี้นะคะโอ้โห เป็นสิ่งที่อะโทมี่สร้างมาเพื่อพลอยและก็ทุกๆคนจริงๆนะคะ ก็คือหลังจากที่ทานแล้วนะคะ วันละสองเม็ดก่อนนอนเนี่ย โอ้ยมันสวรรค์จริงค่ะ หลับลึกนะคะ ไม่ต้องฝันหวานก็ได้นะคะ ขอให้หลับลึกนะคะ ประมาณสักสามชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับพลอยถ้าได้หลับลึกขนาดนั้นนะคะ ตื่นมาค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่า อืม มันสดชื่นแล้วก็เขาเรียกสมองมันแล่นนะคะ คิดอะไรคิดถึงพีวีพีวีก็มาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ <laughs> คิดถึงแบบอยากจะโทรหาใครปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยจากเมื่อก่อนที่แบบตื่นมาแล้วด้วยความแบบมันไม่สดชื่นบางทีเราก็ไม่อยากทำอะไรเนาะ ตื่นบางทีกลิ้งกลิ้งอยู่บนที่นอนยังไม่อยากลุกอะไรประมาณนี้